สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกเนาะใช่ใช่พี่เอกใช่ไหมฮะตามชื่อเลยไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ พี่ถามนิดนึงพอดีพี่เพิ่งเข้าคอร์ส Ultimate มาได้10 วัน นะ
อืม
ก็ ลองผิดลองถูกมาตามที่ หลายๆท่านบอกเลยแหละก็คือเข้า น้อยๆแต่วันเนี้ยเห็นชัดมากเลยตรงที่
ครับ
Bitcoin มันขึ้นใช่ไหม แล้วพี่ว่าน่าจะมีหลายคนหรือเปล่าที่
ครับ
เป็นเหมือนพี่อะพี่ไปดัก sell ทุกทุกช่วงอะนะ
อื ม
short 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 short
อืม
แล้วมันไม่ใช่อะครับก็อาจจะมีหลายคนที่เป็นแบบผมอะนะผมก็เลยอยากจะถามว่าการที่เรา
อืม
follow ไม้ buy ขึ้นไปเราให้มันได้แบบ1,000%เหมือนคนอื่นที่เขาโชว์นะในไลน์เนี่ยมันมีเทคนิคอะไรยังไงไหมแค่นี้ครับอยากรู้ก่อนอันดับแรกเลย
อ่า อ่าอ่า อ๋ออ๋อโอเคครับได้เคยลองถามคนที่ได้1,000%หรือยังครับว่าเขาใช้เทคนิคอะไร
พี่เห็นในไลน์กรุ๊ปแล้วพี่ยังไม่ได้ถามเขาเพราะว่าพี่ก็เพิ่งได้เดือนได้10
อ๋อ
วันก็อาจจะ เขาอาจจะมีเทคนิคอย่างอื่นอะไรหรือเปล่าแต่ว่าไหนๆก็กล้าพูดลองถามโค้ชเลยดีกว่า
อ่าอ่า
ว่ามีโค้ช
โอเคครับ
มีเทคนิคอะไรนิดหน่อยไหมพี่อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกแต่อยากรู้เฉย
จริงๆการที่ทำให้ได้1,000%น่ะมันก็คือเทคนิคในคอร์สนั่นแหละครับ <chuckles> ไม่ได้มีอะไรที่มากกว่านี้เลยแต่เพียงแค่จุดที่เข้าอะครับเป็นจุดที่เขาตัดสินใจจริงๆอะครับโดยการที่แบบวางทุกสิ่งทุกอย่างจากการฝึกฝนมาแล้วอันนี้ผมขอพูดในกรณีเคสที่ฝึกฝนนะเคสที่ฟุกอันนี้ก็คืออันนี้ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับไม่ได้เอ่ยชื่อใคร โดยส่วนมากครับการที่เขาเทรดได้กำไรเป็น1,000%เนี่ยนะครับแน่นอนครับว่ามันเป็นไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นต้นเทรนเสมอไปอาจจะเป็นแบบราคาขยับไปแล้วบ้างครับแต่เพียงแค่ว่าเราได้จุดเข้าที่เป็นจุดที่เรามั่นใจจริงๆว่ามันจะกลับเกือบจะต้นเทรนแหละแต่มันตอบไม่ได้ครับว่ามันจะต้นเทรนขนาดนั้นหรือเปล่าหรือกลางเทรนเพราะว่าการวิ่งมันก็วิ่งได้หมด 10,000%ยังเคยทำกันมาแล้วเลย
ใช่ อืมอันนั้นเข้าใจแล้วว่าเขาได้ต้นเทรนแต่พี่ไม่เข้าใจตรงที่พี่ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจนะคืออยากจะถามตรงที่ว่าณจุดที่มันกำลังเริ่มขึ้นนะครับเพราะตอนนั้นรู้สึกน้องเหี่ยวมั้งพี่ก็ดูอยู่ในกลุ่มนะเขาก็ยังลบอยู่เพราะว่าเขา
ฉะนั้น เทคนิค อืม
short short อยู่ยังไงแหละแต่ว่ามันดันขึ้นทีเนี้ยพี่ก็เห็นหลายคนเนี่ยเริ่มไปไล่
อืม อืม อืม
buy แล้วก็เลยเอ๊ะ
อืม
ทำไมในขณะที่คนอื่นเขาคิดจะไล่ buy เนี่ยแต่พี่กลับคิดไปวางไม้เพื่อ short ลงมาอะไรเงี้ยครับ
อืมโอเคครับก็ต้องดูว่าการที่เราวางไม้
อืม
short เนี่ยมันมีเหตุผลอะไรทำให้เรากด short ครับมันเข้าเทคนิคอะตรงไหนหรอมันมีเทคนิคอะไรบ้างที่มัน support ให้เรากด short บ้างครับอันนี้คือหนึ่งอันนะฮะ
อืม ครับ
ส่วนอันที่สองนะครับคนที่เขา buy มาเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้มอง time frame ใหญ่เลยครับเพราะว่าการที่เราถ้าสมมติผมตัวอย่างกรณีของ
อืม
Bitcoin เลยถ้าเล่น time frame ใหญ่ไม่มีโอกาสที่จะได้กด buy ตรงนั้นเลยฮะ ยกเว้นว่าไปหาจุดเข้า
อืม
time frame แบบ1นาที M3 M5 ครับถึงจะได้จุดนั้นเลย
อ๋อ
นะครับหรือไม่ก็แบบว่าถัวมาแล้วหลายไม้อะไรเงี้ย get ไหมครับพอ
แสดงว่าที่เราวางแผนไว้ตาม time frame 1 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยวันนี้ที่ว่าวางแผน short ไว้นะครับ
มันเป็นอย่างนี้ครับ
อือฮึ
ผมขออนุญาตพูดได้ไหมครับ
ได้เลยครับพี่เพียว
ครับ
อย่าง Ethereum แล้วก็ Bitcoin เนี่ยผมไม่ได้ไป sell มันนะ Bitcoin มันเห็นแล้วแหละว่ามันเหมือนจะก่อ
อืม
base อยู่ แล้วก็ผมก็ดูดอลลาร์อาการมันไม่ค่อยดี ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันแบบทิ้งแท่งแดงลงมา แต่ว่าแสดงว่าตลาดอ่ะอาจจะมีการ กลับด้านของตลาดในเร็วๆนี้ แต่ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ อย่างเงี้ย ตอนแรกผมกะว่าจะสักเดือนตุลาอะไรเงี้ย
อืมครับ
พอมันก่อ base เสร็จปุ๊บมันก็ชะลอ พอเช้ามาเนี่ยมันก็พยายามจะลงอยู่ มีการทุบทิ้งจะลง แต่คราวเนี้ยมันไม่ลง ผมก็เอะใจแล้ว ผมก็เลยเลื่อน SL ต่ำลงมาครับ พอมันพุ่งปุ๊บ ผมก็ติดลบประมาณ 150% มั้ง
อืมอืมครับครับ
แล้วผมก็ SL เลยครับ แล้วผมไม่ไปตามเลย
อ๋อ
เพราะว่าตลาดมันกลับชัวร์แน่นอนแล้ว ถ้าเทรด sell มันแพ้อะครับ แสดงว่าตลาดเปลี่ยนแล้ว
อืม
เพราะปกติถ้าอยู่ในฝั่งขา sell เราใช้ท่าเทรด sell อะมันต้องลง อันนี้กดตั้งแต่เมื่อวานกดประมาณ4ไม้อะ กด TP กด TP กด TP แล้วมันไม่ลง ก็จะต้อง MM นะครับ ต้องรู้สึกตะหงิดตะหงิด ต้องมีกลิ่นตุๆหรือว่าเฮ้ยแปลกๆแล้ว ปกติกดไปเนี่ยพุ่งไปประมาณนู่นแล้ว เกือบถึงรากอะไรเงี้ย แสดงว่าอันเนี้ยมันมีคนช้อน ตอนเนี้ยไม้เมื่อเช้าผมก็เลยวัดว่าอ่ะถ้าลงก็ลง ไม่ลงก็ SL ตามแผนครับ แผนคือ SL ก่อนถึง High เพราะถ้าหลุดชุดนั้นผมว่ายังไงก็หลุด แล้วขึ้น imbalance ผมก็ไม่ตาม short อีกเลย ผมปล่อยให้มันชัดเจนเลยว่าเฮ้ยมันจะปรับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว แล้วเดี๋ยวดูว่าเราจะมาไล่ตาม buy ที่ base ตรงไหนได้บ้าง อย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นแผนถัดไป แผนหลังตลาดกลับตัว เพราะไอ้ pattern เนี้ยหรือว่าแท่ง imbalance เนี้ยก็เป็นแท่งที่ผมรออยู่เหมือนกับว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ อย่างปีที่แล้วอ่ะเดือนกันยามันทุบมาสอง 4อาทิตย์ แล้วมันก็ขึ้นแบบนี้เลยตุลา แต่ปีเนี้ยมันเหมือนจะทุบไปเดือนหนึ่งเหมือนเจ้าไม่ได้
อ๋อขึ้นเร็วอ๋อ
มันมาขึ้นเดือนนี้ ก็เร็วดีทันใจดีอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็คือการ break trend แล้วก็ตามแผนครับ ก็ปรับกลยุทธ์จาก sell เป็น buy แค่นั้นเองครับ
อืม
ส่วนคนที่ได้ไม้ buy มาตั้งแต่ข้างล่างก็คืออยู่ในแผนของการ buy ครับ คือมันไม่หลุด ถ้าดูตามเทคนิคนะ เอาแบบของเก่าเลยอะมันลงไป retest ไป 8.6 แล้วก็ไม่หลุดชุดที่ดันราคาขึ้นมา ไม่หลุด low เพราะไม่หลุด low มันก็ต้องวิ่งไปหาอะไรฮะ วิ่งหา supply คราวนี้เพื่อไป test ตลาดว่าถ้า supply มันเอาอยู่ก็อาจจะมีการปรับตัวลงเอง แต่ว่าถ้า supply เอาไม่อยู่หมายความว่ามันจะเกิด base ข้างล่างให้เราได้เทรด buy ขึ้นมาอีก ก็ตามเทคนิคเลยครับ ไม่มีอะไรมากเลยครับ พอเข้าใจไหมครับ ส่
อ๋อ
วนเมื่อเช้าอ่ะคนที่ short กันอยู่แล้วก็คือแพ้ก็คืออยู่ในแผนว่าแพ้แบบมี SL ครับ ถ้าใครปล่อยลากแสดงว่าตอนนี้ผิดวินัยนะ ต้องไปปลงอาบัตินะฮะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมพี่ผมลงไม่เยอะนะผมก็เลยเอ๊ะ
ใช่ๆเพราะถ้าเกิน
ก็เลยปล่อย ทีนี้ปล่อยก็อยากจะรู้ว่ามันจะกลับตามที่ไม้ที่สองที่สามที่สี่เราไหมตอนนี้ไม้ที่ห้าที่หก
พี่ยังไม่เคยเห็น Bitcoin เวลามันขึ้นครับขึ้นแบบเต็มสูบเลยนะมันลาก
อืม
25%แท่งเดียวนะเวลามันลงเต็มสูบแท่งเดียว
อืม
25%หมายความว่าถ้าคูณ100พี่คิดดูว่าหมดพอร์ตไหม
อืมอืมอืม
มันน่ากลัวมากนะพี่พอมันหลุดสัก2-3%ผมไม่ไหวผมยกแล้วพออะไรอย่างเงี้ยปล่อยแล้วก็เดี๋ยวมาหาจุด buy ใหม่ค่อยเอาคืน
อืม
ไม่เราเสียไม่เยอะครับแล้วก็เมื่อเช้าผมเสียไปประมาณไม่ถึง10%ของพอร์ตอะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนมี70แน่ๆครับ <chuckles> ถ้าเป็นเมื่อก่อนมี70%เหลือแบบแสนเหลือ20,000แน่ๆครับเพราะผมจะอัดสู้อัดสู้อัดสู้แล้วไม่เลิก
อ๋อโอเคโอเคแล้วขอคำถามสุดท้ายถ้าในมุมมองของเดี่ยวกับโค้ชนี้ตอนเนี้ยสำหรับคนที่ยัง sell อยู่ครับควรจะไม้สุดท้ายที่ไหนถ้าเกิดว่ามันจะทะลุแล้ว
มาหา buy กันคือตอน
ผมคิดว่าน่าจะมีน้องๆที่ sell คอย short มาสุดท้ายอยู่อะไรเงี้ยเหมือนผมหรือเปล่าไม่แน่ใจ
คือ ถ้าตลาดมันกลับตัวมันจะไปถึงมันจะไปเคลียร์ supply สำคัญครับแล้วมันจะย่อตัวแต่มันก็มีการที่ไม่เคลียร์ supply ก็มีครับคือขึ้นอย่างเดียวเลยครับ
อืม
ขึ้นขึ้นจนทะลุ high ก็มีครับเหมือนตลาดเวลามัน bearish อะครับDemand ไม่สนเลยครับเวลามัน bear จัดๆอะครับ Demand ไม่สนเลยแต่ตอนนี้มัน bull จัดๆถ้ามัน bull จัดๆคือ supply ที่อยู่ล่างๆอะครับมันจะเก็บหมดเลย
อืม
ไปสนใจ supply ท้ายๆดีกว่าครับ
ไม้สุดท้ายมันโหแค่ไหนก็ไม่แต่ผมวางไม้สุดท้ายนี่คือ21,600
พอได้อยู่ครับ
ถ้าหลุดถ้าหลุดตรงนี้ผมก็จะเลิกแล้ว
ไม่ต้องเห็นก่อนครับตามบทเรียนคือต้องเห็นการ
แล้วค่อยไปว่ากันใหม่
action ว่ามันเริ่ม break trend ขาขึ้นหรือมีการทำลายสวิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เบรกเทนขาขึ้นทำลายสวิง
อันนั้นน่ะชัดเจน ใช่แต่ว่าไอ้การ
อืม
divergence เวลามันเข้าโซนเฉยๆแล้วไม่เบรกลงอะครับบางครั้งมัน
อ่าอ่าอ่าครับ
ย่อ ใช่แล้วถ้าย่อไม่ผ่านอย่างเช่นว่ามันทำ throwback ขึ้นมาครับแล้วย่อไปติดเนี่ยครับแยกย้ายครับ
อืม
ย่อการย่อไปติดคือไม่แทงทำลายไม่เสียบไส้ย่อไปติดคือติดแบบไม่มีไส้แทงลงไปข้างล่างอะครับไอ้ โซนไม่ถูกทำลายอย่างนั้นนะครับอันเนี้ยผมเอะใจผมไปนั่งดูมันทำ throwback ขึ้นมาแล้วมันตอนมันแทงอะมันไม่ทำลาย หลายรอบผมก็เลยแบบผมอันเนี้ยผมรัดเข็มขัดเลยครับใช่ก็เมื่อเช้าผมก็บอกใน LINE ว่า SL ยกเลิกนั่นแหละครับ
ครับแล้วน้องเดี่ยวคิดว่าเพื่อนเพื่อนเราตอนเนี้ยมีคนรอที่
ใช่ครับ
supply บนสุดตอนเนี้ย ตรง supply เดียวกับผมเนี่ย21,600ยังมีไหม
มันใช้ไหมใช้ได้ครับแต่มันจะย่อไม่ลึกครับแล้วก็
คิดว่า ใช้ได้ไหม อ่า ก็คือเอาแค่
อันตรายด้วยครับ
สำหรับคนที่ไม่ติดลบมาเลยเนี่ยอาจจะไปรอตรงนั้นได้อย่างนี้ใช่ไหม
ครับแต่อาจจะได้แบบคือปุ้งแล้วย่อสั้นอะใช่ครับระวังกระทิงด้วยครับ
ได้น้อย อืม
ไส้แตก
อ๋อ
ครับคือวันเนี้ยมันจะปิด imbalance day ถ้ามันปิด imbalance day แบบเนี้ยครับพรุ่งนี้มันจะย่อไม่เยอะเลย
เด
ถ้าที่เคยเจอมานะถ้าที่เคยเจอมานะครับแล้วถ้า
อ๋อ มันปิดประมาณกี่ทุ่มครับ
มันย่อไม่เกิน 20,700 20,600 อย่างเงี้ยครับ 20,500 เนี่ยครับมันจะกระซวกกระซวกกระซวกขึ้นไปข้างบนครับโซนแตกนะ
โอเคโอเค
พี่ลองไปดูตุลาปีที่แล้วอะครับ
อ๋อ
ขึ้นแบบไม่ย่อเลยครับแล้วมีคนโดนลากอะครับโดนลากตั้งแต่
ครับ
47,000 ขึ้นไป 69,000 อะครับ
อ๋อ แล้วเหตุการณ์อย่างนี้มันจะมีใช่ไหม
มีครับ
วันเดือนนี้อ๋อ
ใช่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
อืมอืม
Crypto ตลาดแรงซื้อเยอะครับ
อืม
เวลามันโถมตลาดโถมตังเข้าตลาดอะครับมันวิ่ง วัวตายควายล้มเลยครับต้องระวังด้วยครับ
โอเคครับก็ทุกคนจะได้ทราบนะว่าวันนี้มันเหตุการณ์มันแบบ
ใช่ เพราะจุดที่เราอยู่มันเป็น
ก็เลยแปลก
Demand Month เลยครับจุดที่เราอยู่มันเป็น Demand Week Demand Month เลยครับที่มันก็มีนัยยะเหมือนกันน่ะครับใช่อย่างน้อยต้องวิ่งนู่นน่ะครับ30,000ถ้าเขาจะเอาอะนะถ้าเขาจะเอาให้ตลาดกลับตัวอะครับแต่ขั้นแรกคือไปให้ถึง23,000ก่อน
ๆครับ
<chuckles> ผ่าน 21,600ให้ได้ก่อนครับมันก็เป็น Hidden Base ของ Week ที่เป็นข้อต่อของ Week 2แท่งชนกันน่ะครับในนั้นมันมี Supply อยู่ครับก็ต้องเคลียร์ครับมันต้องเคลียร์ก่อนอยู่แล้ว เทรดได้ครับแต่ว่าต้องรัดเข็มขัดหน่อยครับ ครับห้ามปล่อยลากครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีงบให้เทรดวันหลังแล้วก็คือ จะเหงาครับเหงามือ
ครับ
<chuckles> ครับ
พี่แค่แบบตกใจเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเนาะก็เลยเห็นวันเนี้ยมันแบบเพราะทุกทีอ่ะก่อนจะเข้ามาในคอร์สเนี่ย
ครับ
เวลาขึ้นก็จะ follow ขึ้น ลงก็จะ sell ตาม follow ตามมันก็ไม่เคยได้ไงแต่คราวนี้พอมันขึ้นน่ะเราไม่กล้าเข้า buy เหมือนคนอื่นเขาแต่เราไปดักตามแผนที่เราวางไว้มันดันไม่ได้มันเลยทะลุ
จังหวะตลาดมันเป็นอย่างงี้เลยครับจังหวะตลาดคือดอลลาร์มันขึ้นมาแบบราคาสูงจัดๆแหละครับ แล้วมันอยู่ในช่วงที่กำลังจะ Sideway หรือกลับตัวหรือทำอะไรบางอย่างเนี่ยแหละกับพวกเฟดพวกเนี้ยอะครับ อันเนี้ยมันอยู่ในช่วงที่จะกลับตัวเพราะงั้นเวลากลับตัวมันจะแบบเกิดการซื้อการขายอย่างรุนแรงมากๆเราถึงแบบ เล่นยากอะช่วงเนี้ยแต่ว่าถ้ามันเป็น bullish ไปเลยเนี่ยครับเราจะ follow buy ตามได้ง่ายขึ้นเลย
อืม
เหมือน
โอเคโอเค
ชุดเมื่อประมาณเดือนที่แล้วอะครับที่แบบโอ้โฮ buy กันสนุกสนานกำไรบานเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่กำไรบานแล้วต้องระวังด้วยครับชุดหลังๆเวลามันจะกลับตัวอะไรเงี้ยเออ <chuckles> เออมีตัวอย่างให้ดูแล้วมีตัวอย่างให้ดูแล้ว ของเดือนที่แล้วใช่ครับเพราะงั้นต้องพอมันเริ่มมีการเทขายอะไรมากๆนะต้องเอะใจแล้วครับ
อืมครับ
ครับ
งั้นยังไงเดี๋ยวฝากน้องเหี่ยวเผื่อมีโอกาส ลองแนะนำเทคนิคในการ follow ตามที่แบบมันพุ่งอย่างเงี้ยให้หน่อยได้ไหมครับ
ผมทำบ่อยครับกด
ว่า
market เลย
<laughs> รอมาเก็ตเลย
แต่
โอเค
ไม่แนะนำนะแต่ไม่แนะนำมันจะมี
โอเค
วิธีอยู่ครับก็คือถ้าเราเห็นโซนด้านล่าง
แล้วทำเกียว M1 ครับ M1 ช่วยได้ครับ M1
ใช่
อ๋อ M1 อืม
มีโซนอยู่ข้างล่างอะครับกดปื๊ดไปถึงเก็บแยกครับเพราะว่าจุดที่เราเข้ามันอยู่จุดสูงแล้วครับ
อืม
ใช่มันไม่ได้ไปไกลมากกว่านั้นนอกจากมันจะลงมาย่อตัว
โอเคโอเค
ทำฐานแล้วดีดอีกรอบอะตามเทคนิคครับแต่ว่าถ้าจะเล่นสั้นเนี่ยมันเล่นได้ ครับ
อืมครับครับโอเค
ตอนนี้ดู ผมจะดูว่า Day มันปิดสวยไหมครับ ถ้าปิดอิ่มๆเต็มๆ bullish แน่นอนครับ
อืมไปแน่นอนงั้นก็ไม้สุดท้ายผมก็ต้องเตรียมตัวแล้ว
หมายความว่ามันอาจจะยังไม่ทะลุโซนนี้แต่ว่ามันจะทรงตัวอยู่โซนนี้แล้วค่อยๆแบบ ค่อยๆแทงแบบเมื่อคืนน่ะครับ จิ้ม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 จนโซนแตกอะครับ
อืม
ครับ ประมาณนั้นครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับงั้นก็เดี๋ยวค่อยมีอะไรค่อยถามใหม่ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณพี่เอกครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม
<laughs>
ไม่ถึงอะไรฮะ
สาย short สาย short สาย short เร้าใจมากเมื่อเช้า
อ๋อสายจด
ตามแผนครับแพ้ก็แพ้ตามแผนครับมันต้องมีแพ้บ้างครับ มานั่ง win ตลอดเดี๋ยว <chuckles> ไม่ได้ <chuckles> เก่งเกิน
อ๋อ
นะ
เก่งเกินเดี๋ยวกลัวเก่งเกิน
เดี๋ยวค่อยไปตามเอาคืนครับให้มันชัดเจนหน่อยครับว่าตลาดจะไปทางไหนครับตอนมันแบบ Sideway วิ่งขึ้นวิ่งลงนี่คือเสียเยอะมากเลยนะ เสียเยอะมากมีโอกาสเสียเยอะมากตอนแบบไปวิ่ง
ฮะ
Sideway อยู่แล้วแบบแทงบนแทงล่างครับ
อืม
ครับกว่าเขาจะขึ้นได้นี่เขาเล่นเอาแบบหัวปั่นน่ะครับ รอให้แบบเบรกแล้วเห็นชัดว่าไปในทิศทางไหนเราเล่นตามตลาดได้ง่ายกว่า เพราะคนทั้งโลกจะตามครับตอนมันแดงลงมามันก็
อืม
Panic Sell ลงมาครับตอนมันเขียวเดี๋ยวก็ Panic Buy ขึ้นไปครับ ครับ
อืม ใช่ครับผม ก็ต้อง ตามน้ำครับตามน้ำ
<chuckles> สวนได้พอขำๆครับ <chuckles> สวนตลอดก็ไม่ดี <chuckles> แตกครับ
อืม
ครับ